แพรวีย่าพาเที่ยว
วันนี้นะคะแพรจะพาไปแคมปิ้งที่จังหวัดกาญจนบุรีนะจ๊ะ จะไปกางเต็นท์บนแคร่ริมแม่น้ำแควใหญ่ ชื่อที่จะไปเนี่ยอาจจะยาวนิดหนึ่งนะ แต่พอฟังแล้วเนี่ยอาจจะเอ๊ะแป๊บหนึ่ง นั่นก็คือ บ้านไร่หายใจชายน้ำ เขาหายใจยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป
สำหรับการเดินทางใช้ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ 170 โล แพมาทางเส้นนครปฐม โดยขึ้นถนนบรม ไปตามถนนหมายเลข 338 เข้าสู่ถนนหมายเลข 4 แล้วเบี่ยงซ้ายไปทางถนนหมายเลข 323 หรือถนนแสงชูโต เพื่อไปทางบ้านโป่งแล้วค่อยแยกเข้ากาญค่ะ
จะบอกว่ากาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดบ้านเกิดของแพรเลย ฉะนั้นวันนี้ระหว่างทางที่เราไป แพรจะพาไปร้านของกินที่แพรแวะตลอดเวลามากาญ
จากแยกเมื่อกี้ตรงมาไม่ไกล เลยร้านบางว่าขาหมู ระหว่างปั๊มปตทกับเอสโซ จะเจอร้านน้องบุ๊กหมึกสดย่างอยู่ข้างทาง ปลาหมึกสด กรอบ อร่อย มีคนละครึ่งด้วยค่ะ แพรผ่านมาเส้นนี้ที่ไรต้องแวะตลอดเลย
ได้มาแล้วนะคะปลาหมึกย่าง เขาใส่น้ำจิ้มสองแบบนะ เป็นซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวาน ผสมกันแล้วลงตัวมาก อร่อยมากเลยค่ะ
เดินทางกันต่อค่ะ จากร้านปลาหมึกตรงมาไม่ไกล จะเจอแยกซ้ายเข้าบ้านโป่ง ตรงไปตามป้ายกาญจนบุรีเลย เจอป้ายเข้าจังหวัดแล้ว ขับมาเรื่อยๆ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าท่าเรือ แยกนี้จะตรงต่อไปก็ได้นะคะ แต่แพรจะไปซื้อของกินที่ตลาดท่าเรือ ก็เลยมาทางนี้ค่ะ ขับมาเรื่อยๆ จะผ่านตลาดท่าเรือ และจะเจอร้านลูกชิ้นเนื้อท่าเรือที่เด็ดมาก ถ้าไม่ได้แวะแล้วจะเสียใจ
ได้มาแล้วนะคะลูกชิ้นเนื้อ ร้านนี้ดังเรื่องลูกชิ้นเนื้อนะคะ อันนี้เขาลวกมาให้เราแล้วนะ มีน้ำจิ้มให้ด้วยสามารถทานได้เลย ครึ่งโล 150 บาท แล้วก็มันจะมีอีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้านกบอยู่ตรงข้ามร้านนี้แหละค่ะ อร่อยเหมือนกัน
พอเลยทางรถไฟมาจะเจอแยกไฟแดง ให้เลี้ยวซ้าย ตรงมาเรื่อยๆ จะเจอป้ายท่าม่วง และจะมีปตท.อยู่ซ้ายมือ ที่นี่จะมีโรตีมะพร้าวอ่อนสูตรเด็ดจากบางดุล เป็นสาขาแฟรนไชส์ของบางดุลที่ขายอยู่ตรงน้ำตกไซโยก รสชาติเหมือนต้นตำรับ เมนูที่แพรสั่งคือโรตีไอติมมะพร้าวอ่อน รสชาติหอม หวาน อร่อย มีน้ำมะพร้าวแถมมาให้ด้วยค่ะ ออกจากปั๊มมาก็ตรงตามทางไปเรื่อยๆ จนเจอแยกท่าล้อแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนหมายเลข 367 ไปทางไซโยก ตรงไปอีก 13 โลจะเจอแยกแก่งเซียน ก็เลี้ยวขวาอีกทีไปทางอำเภอศรีสวัสดิ์ แล้วตรงต่อไปบนถนนเส้นนี้อีก 50 โล เลยเขื่อนท่าทุ่งนาไป วิวตรงนี้สวยมากเลย ด้านขวาเป็นภูเขา ด้านซ้ายเป็นแม่น้ำ ขับชิลๆเลยค่ะ ขับไปเรื่อยๆ จนเจอป้ายทางเข้า ป้ายใหญ่เห็นเด่นชัด เห็นป้ายนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลย ตรงนี้เราจะเจอทางลูกรังหน่อยนะ แต่ขับไปแค่ไม่ถึง 1 โลก็ถึงแล้ว เจอหลุมบ้างเล็กๆ ตื้นๆ รถเก๋งเล็กเข้าสบาย โฟร์วีลยิ่งสบายเลยค่ะ เข้ามาแล้วไม่ต้องกลัวหลงนะ เพราะเขาจะมีป้ายบอกตลอดทาง ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่ ที่เพิ่งเปิดเมื่อกลางปีที่แล้ว แค่เห็นวิวภูเขาด้านหน้า ก็รู้เลยว่าต้องเด็ดแน่ๆ แพรมาถึงประมาณบ่าย 3:30 พอถึงก็บอกชื่อกับเจ้าของ เขาก็จะบอกว่าแคร่ที่เราจองอยู่ตรงไหน แล้วก็ขับไปจอดตรงแคร่ของเราได้เลย แต่ละแคร่เขาจะมีทางลงให้ สามารถยกของจากรถลงได้สบาย ไม่เกิน 19 ถึงค่ะ อันนี้เป็นแคร่ที่แพรจองไว้นะคะ เหมาะสำหรับ 2 คน มีหลังคาแฝกด้วย ไม่ต้องกลัวร้อนแดด ไม่ต้องกางฟลายชีทเลย มีกฎระเบียบติดไว้ที่เต็นท์อย่างละเอียด บรรยากาศดีวิวดีมากๆ แบบ 10 เต็ม 10 เลยค่ะ
เพิ่งกางเต็นท์เสร็จนะคะทุกคน ตอนนี้ 4:30นะคะ อุณหภูมิก็คือ 35.4 องศา เดี๋ยวจะให้ดูวิวหน้าเต็นท์นะคะ ตอนนี้นะคะแพรอยู่ที่บ้านไร่หายใจชายน้ำนะคะ ด้านหลังก็คือเป็นโซนของลานกางเต็นท์ทั้งหมดนะคะ จะมีโซนแคร่ที่เป็นแบบริมน้ำก็คือด้านล่างลงไป แล้วก็จะเป็นโซนสนามหญ้านะ โซนสนามหญ้าเนี่ยไม่ต้องจองก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นโซนแคร่เนี่ยต้องจองก่อน ห้องน้ำจะมีทั้งหมด 5 ห้อง มี 2 จุดนะคะ ตรงนู้นจะมี 2 ห้อง ข้างๆห้องน้ำจะเป็นจุดล้างจาน ฝั่งนี้ก็จะมี 3 ห้อง จุดล้างจานก็จะอยู่ตรงนู้น ที่มีร่มสีฟ้าๆก็จะเป็นจุดล้างจาน แล้วก็ด้านหลังเขากำลังจะทำเพิ่มเป็นโซนสวน เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ตรงนี้จะเป็นโซนสวนนะคะ ตอนนี้เขาทำไปแค่เดียวเนาะ แต่ว่ามีคนพักแล้ว แล้วพี่เขากลับมา ก็เดินมาไม่ไกลไม่ต่างจาก ตรงจุดแคร่เยอะนะคะ จุดแคร่อยู่ตรงนู้น ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ก็คือ 34 องศา เดี๋ยวให้ดูวิว พระอาทิตย์กำลังจะตกบนยอดเขาก็คือสวยมาก
ถ้าจะมาเที่ยวด้วยความยินดี
คือที่นี่ สุดยอด
<laughs>
ถ้ามาก็ติดต่อคุณลุงได้เลย
ใช่
ลุงตะวัด
บ้านไร่หายใจชายน้ำ <laughs> ลงมาเบิ้งลงมาเบิ้ง
บ้านไร่หายใจชายน้ำ ชื่อยาวเหมือนกัน <laughs> ทำไมต้องหายใจชายน้ำคะ หนูสงสัย
ก็ มลพิษมันเยอะในเมืองชวนมาหายใจชายน้ำกันเถอะอะไรประมาณนั้น
สะดุดจากชื่อนี่แหละ ว่าแบบมาดูสักหน่อยว่ามันหายใจชายน้ำเป็นยังไง
<laughs> ก็ลองมาสัมผัสดูเห็นกับตาตัวเอง
บ้านไร่หายใจชายน้ำ ที่พักหลักร้อย วิวหลักสิบล้าน ใกล้ชิดธรรมชาติทั้งภูเขาแม่น้ำ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์แบบเต็มปอด สำหรับค่าบริการ 150 บาทต่อคนต่อคืน มีพัดลมให้เช่าตัวละ 50 บาท มีจุดต่อไฟบนแคร่ให้ใช้ฟรี แต่ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์สูง คิดค่าไฟเพิ่ม 50 บาท มีจุดล้างจาน มีห้องน้ำ มีจุดทิ้งขยะ มีสัญญาณมือถือทุกเครือข่ายนำสัตว์เลี้ยงเข้าได้ งดส่งเสียงดังหลัง 4 ทุ่ม มีเรือและแพไม้ไผ่ให้พายฟรี ชูชีพฟรี มีร้านค้าบริการตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับใครที่ไม่ได้นำเต็นท์มา ที่นี่ก็มีเต็นท์ให้เช่า หลังเล็ก 100 หลังใหญ่ 400 ราคานี้รวมชุดเครื่องนอนแล้วนะคะ
ชุดเครื่องนอนของที่นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเต็นท์เล็ก นี่เป็นเต็นท์ใหญ่ นี่เป็นแผ่นรองนอน ผ้าห่ม แล้วก็หมอน
สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่จะมี 3 โซน โซนแรกคือโซนแคร่ริมน้ำ เป็นโซนยอดฮิต ได้วิวแม่น้ำติดภูเขา ใครจะพักโซนนี้ต้องโทรจองเท่านั้น โซนที่ 2 เป็นโซนสนามหญ้า วิวต้นไม้และขุนเขา โซนนี้ walk in เข้ามาได้ วิวสวยไปอีกแบบ และโซนสุดท้ายเป็นโซนที่กำลังขยายเพิ่ม คือโซนสวนด้านหลัง ซึ่งตอนนี้มีอยู่แค่เดียวค่ะ
เรามาพายเรือ นี่คือวิวนะคะ ตอนนี้ประมาณ 5:30 นะคะ วิวก็คือดีมาก พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์เนาะ วิวแม่น้ำเห็นภูเขา นี่เป็นทางน้ำนะคะ อันนี้คือแม่น้ำแควใหญ่ นี่นะ ตรงนี้เป็นเกาะอกยกขาแหละ นี่มีพี่เขามาว่ายน้ำ อันนี้เป็นบ้านไร่หายใจชายน้ำนะคะ
แทบจะทุกแพเลยนะ เขาจะมีที่บังแดดอะ บรรยากาศดีมาก ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่นะคะ แต่บรรยากาศก็คือแบบ 10 10 10อะ อยากให้ทุกคนได้มานะ เพราะว่าเห็นทั้งแม่น้ำ เห็นทั้งภูเขา แล้วคือถ้าเรามอง 360 องศาเนี่ย เราจะเห็นแบบวิวภูเขาทั้งหมดเลยนะ เรือที่เราพายอันนี้ค่ะ เป็นเรือฟรี มีแค่1ลำเท่านั้น แล้วที่นี่นะคะ เขาจะมีแพแบบแพไม้ไผ่อะไม้ไผ่ยาวๆเหมือนเป็นแพเปียกอะให้เราแบบลากไปเล่นน้ำได้ด้วย ตอนนี้6 โมงนะคะ เดี๋ยวพาชมวิวอีกสักรอบนึง วิวตอน6 โมงเย็นที่พระอาทิตย์ตกแล้ว สวยปะล่ะ สวยปะล่ะ
ฮะ
น้ำลึกไหม
น้ำลึก
นี่พื้นดิน นี่ที่บอกว่าลึก ยืนได้ไงอ่ะ
ฮะ
ยืนได้ไงอ่ะ ไหนลองทำน้ำลึกดิ <laughs> ไหนทำน้ำตื้นดิ ทำน้ำตื้นดิ <laughs> ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 28.3 องศานะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เย็นๆ สบายๆ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป เมื่อตอนเย็นไปเล่นน้ำ น้ำเย็นสบาย เย็นแบบไม่อยากขึ้นอ่ะ วันนี้ไปพายเรือด้วย ที่นี่มันเป็นแม่น้ำแควใหญ่ เวลาเราพายเรือเรารู้สึกเหมือนแบบ มันโล่ง มันแบบ มันดูยิ่งใหญ่ มันดูสบายตา มันดูแบบโอ้ยบรรยากาศดีจัง ชอบมาก นะคะ ถ้ามาพักที่นี่อย่าลืมพายเรือเลยนะ พายฟรีไม่เป็นไร พายไปเลย ดีมากๆเลยค่ะ อยากให้มานะ พูดหลายรอบแล้วว่าอยากให้มา อยากให้มากัน รอบเนี้ยแพรจะมาวันเสาร์ ซึ่งปกติวันเสาร์เนี่ยคนจะเยอะ ถ้าเราไม่มาเร็วเนี่ย เราก็จะไม่ได้ที่ดีๆแน่นอน แพรก็เลยคิดว่างั้นเราหาที่ที่มันล็อกที่ไว้เลยยิ่งดี คือมากี่โมงยังไงเราก็ได้ที่ได้วิวตามที่เราต้องการอยู่แหละ คิดว่าเอ้ยที่กาญก็น่าจะดีนะ เพราะว่าที่กาญเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวมันเยอะ แม่น้ำเยอะภูเขาเยอะ ทักไปในเพจ Facebook เขาก็จะส่งวิวหน้าเต็นท์แต่ละเต็นท์ให้เราดู ว่าเราชอบวิวไหน มัดจำ200 เรื่องความสะดวกสบายเพราะว่าโอเคเลยนะ
ถ้ามองรอบๆ 360 องศานี่เป็นภูเขาหมดเลยนะ แล้วมันเป็นภูเขาที่แบบไม่ได้เป็นภูเขาที่บังลมอ่ะ หันมาทางนี้ก็เจอแม่น้ำกับภูเขา หันไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นก็เจอภูเขาเงี้ย คือแพรแนะนำนะที่เนี่ย แพรแนะนำเลย แพรให้10เต็มเลย ค่ำคืนนี้เดี๋ยวปิดท้ายด้วยพาไปชมบรรยากาศรอบนอกตอนกลางคืน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าอีกทีหนึ่งว่าบรรยากาศตอนเช้าจะเป็นยังไงอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 7:30 น.นะคะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 26.4 องศา แต่เมื่อเช้าประมาณ 6 โมง 6 โมงครึ่งอะค่ะ ประมาณ 22 องศา เมื่อคืนอากาศเย็นสบาย
Midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah.
อ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นี่เด็ดมาสดๆร้อนๆ
คุณลุงใจดีค่ะ เอาส้มโอมาให้2ลูก ลูกใหญ่มาก ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 11:30 นนะคะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 34 องศานะ ก็ร้อนเหมือนกันนะ ต้องมีพัดลม ถ้ามีพัดลมเป่าก็คือสบายๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีลมอ่อนๆน่ะ พัดโกกอยู่ตลอด สำหรับที่พักในส่วนที่เป็นแคร่ของที่นี่นะคะ จะมีทั้งหมด 8 แคร่ เดี๋ยวแพรจะพาไปดูวิวหน้าแคร่เนาะว่าวิวแต่ละแคร่เนี่ยเป็นยังไง แล้วขนาดของตัวแคร่เนี่ยเป็นยังไง
จะบอกว่าแพรชอบที่นี่มากเลยนะ เพราะว่า เรากางแค่เต็นท์อย่างเดียว จบ ไม่ต้องกาง tarp ไม่ต้องกาง flysheet ไม่ต้องปูพื้นรองก็ได้แพรก็ไม่ได้ปูนะ เนี่ย วิวด้านหลังก็คือดีมาก แนะนำนะคะทุกคนอยากให้มาสักครั้งหนึ่ง มาแล้วจะชอบ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้า ใครสงสัยอะไรก็มาคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวแพรจะไปตอบ แล้วก็เจอกันใหม่ในทริปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบาย